สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆห้องส้มโอนะคะ สัปดาห์ที่สิบสี่ เรื่องวัฏจักรข้าวนะคะสาระที่ควรรู้วันนี้นะคะ วัฏจักรข้าว หนึ่ง เมล็ดพันธุ์ข้าว สอง ต้นกล้าอ่อน สาม ต้นกล้าปักดำ สี่ ต้นข้าวที่ออกรวงในการเจริญเติบโตนะคะ ห้า เมล็ดข้าวหรือข้าวพร้อมการเก็บเกี่ยวนะคะ เด็กๆคะเจอกันวันนี้ มีเพลงมาฝากนะคะ มากินข้าวสิมากินข้าวสิ กับดีดีกับดีดีมีทั้งแกงและต้มยำมีทั้งแกงและต้มยำอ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 ำเพลงอะไรคะ หนูจำได้หรือยังจำได้แน่ๆเลยเพลงข้าวนะคะข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทยใช่ไหมเอ่ย ใช่ วันนี้หนูอิ่มหรือยังคะอิ่มท้องหรือยังหนูทานข้าวหรือยังคะ ทานแล้วนะคะเจอกันวันจันทร์อิ่มท้องแต่เช้าเลยนะคะข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทย ข้าวมีหลายสี ข้าวมีหลายชนิด เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมลูกนะคะ อ่าอีกอย่างหนึ่ง ข้าวยังเป็นอาชีพของชาวนาด้วยนะคะ ในการประกอบอาชีพการทำนานะคะ นี่คุณครูมีความหมายของวัฏจักรข้าวมาให้เด็กๆเรียนรู้ด้วยนะคะ วัฏจักรข้าว การเข้าใจง่ายๆของเด็กๆก็คือ เข้าใจว่าการนำข้าวมาปลูกนั่นแหละค่ะ นำเมล็ดข้าวมาปลูกแล้วก็มาเพาะต้นกล้า แล้วก็มาปักดำทำนา แล้วต้นข้าวเจริญเติบโตออกรวง แล้วก็พร้อมกับมีเมล็ดข้าวสีเหลืองพร้อมเก็บเกี่ยว นะ พร้อมกับได้เมล็ดข้าวก็ไปปลูกใหม่เขาเรียกว่าวัฏจักรข้าวนะคะ ในการเรียนรู้วันนี้นะคะเด็กๆในเรื่องวัฏจักรข้าว ลำดับแรกเลยนะคะ เรารู้จักเมล็ดข้าวแล้วใช่ไหม ข้าวเปลือกนะคะเมล็ดข้าวที่เป็นข้าวเปลือกนะคะขั้นตอนที่หนึ่งเมล็ดข้าวเมล็ดข้าวที่เป็นข้าวเปลือกชาวนาเขาจะคัดเลือกพร้อมที่จะมาเป็นพันธุ์ในการเพาะปลูกนะคะ ชาวนาก็จะนำเมล็ดพันธุ์เนี่ยไปแช่น้ำไว้สองคืนนะคะ แช่น้ำได้สองคืนแล้วเนี่ยที่จะทำเป็นพันธุ์ข้าวเนี่ยก็จะเอาน้ำออกจากข้าวพอน้ำออกจากข้าวแล้วเขาอาจจะใส่ในภาชนะไว้บางบางท้องที่เขาจะใส่เป็นตะกร้าหรือถุงนะคะใส่เป็นถุงแล้วพอรอให้อีกสองวัน เมล็ดข้าวงอกรากออกมาเนี่ยเขาก็จะนำเมล็ดข้าวเนี่ยไปหว่านในแปลงนาข้าวไปหว่านในแปลงนาข้าวเป็นที่เพาะปลูกนั่นเองที่เราเรียกว่าการหว่านข้าวนะคะการเพาะต้นกล้านั่นแหละได้ประมาณสามสิบวัน นะคะต้นกล้าที่เราเพาะไว้เนี่ยก็จะกลายเป็นต้นกล้าอ่อนเป็นลำดับที่สองต้นกล้าอ่อนนะคะก็จะมีใบ มีการเปลี่ยนแปลงใบจากสีเขียวอ่อนกลายเป็นสีเขียวเข้มนะคะ พอต้นกล้าเนี่ยเป็นใบแข็ง ต้นกล้าเจริญเติบโต ใบใหญ่หน่อยลำต้นแข็งแรงได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะหนึ่งเดือนหรือสามสิบวันเนี่ยชาวนาก็จะถอนต้นกล้านะคะเพื่อที่จะไปปักดำในนาข้าวนะคะก็เป็นระยะที่สามเขาเรียกว่าต้นกล้า พร้อมที่จะนำไปปักดำเนี่ยนะคะ ในต้นกล้าเนี่ยต้องเตรียมที่นาเตรียมแปลงนาไว้นะคะพอไปปักดำเนี่ยก็ดูระดับน้ำอย่าให้น้ำ เยอะเกินเกินไปการปักดำก็จะลำบากใช่ไหมคะการปักดำก็จะเว้นระยะห่างหลังจากนั้นก็จะดูแลการเจริญเติบโตของต้นข้าวพอต้นข้าวเจริญเติบโตมาก แตกกอนะคะก็มีใบสีเขียวเข้มพอได้ระยะหนึ่งประมาณสี่สิบห้าวันต้นข้าวก็จะอุ้มท้องนะคะอุ้มท้องเสร็จแล้วสังเกตได้จากลำต้นเป็นปล้องแล้วลำต้นของต้นข้าวเนี่ยก็จะอวบกลมนะคะเรียกว่าต้นข้าวอุ้มท้องหลังจากที่อุ้มท้องได้นะคะต้นข้าวเนี่ยอีกระยะหนึ่งต้นข้าวนี้ก็จะออกรวง ออกช่อดอก สีขาวสีเขียวอ่อนดอกสีขาวในเกสรของรวงข้าวหรือช่อดอกข้าวเนี่ยก็จะมีทั้งเกสรตัวผู้แล้วก็ตัวเมียใช่ไหมคะอ่าในรวงข้าวนะคะหลังจากนั้นได้ประมาณสี่สิบห้าวันนะคะช่วงการเจริญเติบโตของต้นข้าวเนี่ย ที่ข้าวออกรวงแล้วเนี่ยก็จะมีความ แข็งแรงของลำต้นของป้องข้าวนั่นเองนะคะก็จะเป็นช่วงของ การออกรวงข้าวข้าวเปลี่ยนสี ข้าวเปลี่ยนสีแล้วนะ หลังจากการเจริญเติบโตนะ เป็นต้นข้าวแล้วนะ ออกรวงแล้วใช่ไหมคะ ข้าวก็จะเปลี่ยนสีกลายเป็นข้าวสีเหลือง เขาเรียกว่าข้าวสุกหรือข้าวแก่แล้วนะคะ สังเกตจากเมล็ดข้าวที่อยู่ในรวงข้าวนะคะ เป็นระยะที่ห้า ระยะการเจริญเติบโตของเมล็ดพันธุ์ข้าว เมล็ดข้าวเนี่ยก็จะเจริญเติบโตโดย กลายเป็น สีเขียวแล้วจะมากลายเป็นสีเหลืองนะคะ เขาเรียกว่า ทุ่งรวงทองนั่นเองนะคะ ทั้งต้นข้าวและรวงข้าว พร้อมกับเมล็ดข้าวก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้น แข็งเป็นแป้งแล้วนะคะ ทีนี้พร้อมที่จะเก็บเกี่ยว เป็นระยะสุดท้ายของต้นข้าว พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะคะ ชาวนาก็จะเกี่ยวข้าว แล้วก็จะทำการ อ่า เก็บเกี่ยว จะมีการเกี่ยวโดยใช้ คนหรือใช้เครื่อง เครื่องอะไรนะ รถไถนา อ่า รถ รถสีข้าวนะลูก รถสีข้าว รถเกี่ยวข้าวนะคะ มีสองแบบนะคะ ใช้แรงงานคนนะคะ แล้วก็ใช้รถเกี่ยวเกี่ยวข้าวนะคะ พร้อมแยกได้เป็น อ่า เมล็ดข้าว พร้อมกับเศษฟางข้าว กอข้าวนั่นแหละ เขาเรียกว่าฟางใช่ไหมคะ สรุปนะคะเด็กๆ วัฏจักรข้าวคือ ช่วงเวลาการเกิดของต้นข้าว จากการเพาะเมล็ด กลายเป็นต้นกล้า จากต้นกล้านำไปปักดำกลายเป็นต้นข้าว จากต้นข้าวเจริญเติบโต ออกรวงนะคะ จากสีเขียวกลายเป็นสีเหลือง พร้อมเก็บเกี่ยว แล้วเราก็จะนำข้าวที่เก็บเกี่ยวได้แล้วเนี่ย ไปผ่านการนวด หรืออาจจะใช้รถสีข้าว เราก็จะได้เมล็ดข้าวเปลือก นะคะ เราก็ได้เป็นเมล็ดข้าวเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูรถก็ฝากไว้ด้วยนะคะเด็กๆ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ